แม่รู้จักแม่จิ๋มไหม
รู้จักค่ะ
เขาจะตามหาลูกเขาอะ
อ๋อ
ลูกเขาชื่อนงคาร
น้องคาน
เออหนุ่มคะ
กับนันทการใช่ไหม
ค่ะ
เออไปทำงานกรุงเทพ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วเขาบติดต่อมาจากที่
เขาไม่ติดต่อมาเลยเหรอ
ค่ะ เบอร์โทรก็ไม่มีค่ะ
หลานแม่เนี่ยนะ
ครับ
ลูก
เหรอเขาไม่ติดต่อเหรอ
หลาน อันพ่อเขานี่เป็นลูกพี่สาว
อ๋อติดต่อกันไม่ได้เลยเหรอ
จ้ะ
เออมันมาครั้งหนึ่งแล้ว
มันหลายปีแล้วค่ะ
อันลูกคนใหญ่ได้ผัวอยู่พิจิตรว่าซั่นพามาหาทีหนึ่ง
อ๋อติดต่อก็ไม่ได้เลย
ให้
จ้ะ
บ่มันให้เบอร์โทรมาพอเห็นแม่นมาเราก็โทรไปบอกมัน ก็บ่สามารถติดต่อได้ว่าซั่นเบอร์เนี้ยว่าซั่น
อ๋อติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับมันก็เลย บ่รู้จักกัน
อืม อันนี้อันนี้หนูถามตรงๆว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมว่าแบบอยู่บ้านเดียวกันแต่แบบติดต่อกันไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่ไม่ใช่ไม่อยากบอกแม่จิ๋มหรือว่ายังไง
บ่บ่ บ่บ่บ่มีปัญหาหยัง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม
ไม่มีเลยครับครับ
สรุปว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ติดต่อกับหลานไม่ได้
บ่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้